เลือกใคร เลือกใคร ยังไงยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลือกใคร เลือกใคร
พี่จันจีหนูขอโทษ หนูดูเรื่องพี่โอเรื่องแรกรักแห่งสยาม
อุ้ย
ใช่ไหม
ใครเล่นกับใคร
พี่พลอยเชอร์มานอ้าว
อ๋อชาถูก เออ
แล้วหนูก็ดูเรื่องพี่โชนด้วย
เออ ไปไปใกล้ๆเขาหน่อยสิ
น้ำรักพี่โชนมาก
คือน้ำชอบพี่โชนมาก
อ่ะไหนอ่ะอ่ะมา ยังไงยังไง ไหน
กี้อร่อยไหมน้องน้ำ
ยืนใกล้ๆหน่อย
เอา
เร็วคุยบทน้องน้ำเร็ว
อย่าไปบังคับน้องน้ำเขาเขากินอยู่
น้องน้ำทำไมน้องน้ำทำไม
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวอร่อยค่ะแต่มองหน้าโอ้ไม่ได้มองคุกกี้นะ
ผมก็เห็นครั้งแรกเนี่ยช็อตเลยปกติถ่ายใครไม่เคยช็อตเลย
จริง จริงดาราผู้ชายที่หนูชอบมีคนเดียวพี่มาริโอค่ะ
ต่อหน้าแฟนพี่เขาเลย มึงเก่งมากเลยพี่คุกกี้เก่ง
คุกกี้สั่นเอง